สมเด็จเกษไชโยพิมพ์ หกชั้นอกตันนะครับ องค์นี้สวยมากนะครับสมบูรณ์แบบ ทันสมเด็จโตนะครับองค์นี้ มีเอ่อ เศษซุ้มกอหักเป็นสีน้ำตาลนะครับ แต่ก็จะมี เอ่อ แล้วก็จะมีเอ่อ มวลสารครบถ้วนนะครับเศษซุ้มกอหักก็จะเป็นแบบนี้ครับเศษซุ้มกอหักนะครับสีน้ำตาล องค์พระสมบูรณ์แบบนะครับ เอ่อหน้าออกเหลืองนิดๆเหลือง ขาวๆนะครับดูด้านข้างนะครับ จะมีเส้นซุ้มก็มี เอ่อเขียวคด ตามธรรมชาตินะครับ องค์พระก็จะบิดเล็กน้อยนะครับ สวยงาม ปีกก็ใหญ่นะครับ องค์นี้สมบูรณ์แบบสวยงามมากนะครับ องค์นี้ท่านสมเด็จโตนะครับ ดูด้าน ล่างด้านข้างสวยงาม ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังพลิกขึ้นก็จะสวยงามมากนะครับ มีมวลสารครบถ้วนนะครับมวลสาร เศษซุ้มกอหักมี วรรณะสีองค์ที่สอขาว องค์ที่สอเหลืองนะครับ องค์พระก็จะไม่เสมอกันนะครับ จะแอน ไปแอนมาตาม ธรรมชาติของพระ สมเด็จเกศไชโยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ สมบูรณ์ด้วยครับไม่หักไม่ซ่อมนะครับตรงนี้ สนใจ ติดต่อได้นะครับอยากสั่งของจริง ศูนย์ แปด สี่ ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด แปด ห้า แปด ครับดูธรรมชาติของพระครับ สวยงามมากครับ หายากนะครับไม่ใช่หาง่ายๆนะครับ คนไม่มีบุญจริงๆก็จะไม่ได้เห็นนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับคนชอบใจ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ กด Subscribe จะได้ทำคลิปใหม่ให้ดูอีกนะครับ สวัสดี